เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki Celerio Compact Eco Car สุดคุ้มค่าได้ง่ายแล้ววันนี้ กับราคาเริ่มต้นเพียง 319,900 บาท พร้อมโปรโมชั่นผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 3,302 บาท นานสูงสุด 99 เดือน ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ suzuki.co.th หรือสอบถามได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรัก ที่ FC ออนไลน์เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับในวิดีโอวันศุกร์ที่ 10 พฤษภาคมครับก่อนเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ โดยที่เกมคู่ใหญ่ที่หลายคนโฟกัสก็จะเป็นเกมในช่วงหัวค่ำวันเสาร์ครับแมนซี่ทีมลุ้นแชมป์จะบุกไปเยือนฟูลแลม ที่คราเวนคอตเทจนะครับส่วนอาร์เซนอลเนี่ยจะบุกไปเยือนยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในวันอาทิตย์ครับก็เป็น 2 คู่ที่เกี่ยวเนื่องกันในสัปดาห์นี้ ซึ่งวันนี้มีเนื้อหาก่อนเกมสภาพความพร้อมมาฝากกันเช่นเดียวกับข่าวซื้อขายนักเตะ แล้วก็บรรยากาศภายในทีมด้วยนะครับท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราและชื่นชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ และเน่มูเรนซีอดีตโค้ชทีมชุดใหญ่ของแมนยูเต็ดในยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยก็แสดงความเห็นถึงบรรยากาศในทีมตอนนี้แล้วก็กุนซือที่เชื่อมโยงกับการเข้ามาเป็นกุนซือใหม่ ถ้าเอริกเทนฮากต้องออกไปจากทีมจริงๆนะครับ มูเรนซีบอกว่าเซาเกตมีโปรไฟล์ที่ดี แต่สำหรับโปรไฟล์ในฟุตบอลอังกฤษครับเขาไม่ประสบความสำเร็จเลย แล้วก็ไม่น่าจะดีพอที่จะคุมแมนยูเต็ดได้ เมื่อมองมาที่ทีมของเราแมนยูเต็ดครับผู้จัดการทีมต้องมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนถ่ายทอดสิ่งนั้นออกมา เมื่อคุณดูเทนฮากเนี่ยเขาพยายามจะดิ้นรนเพื่อทำสิ่งเหล่านั้น แต่สื่อเนี่ยไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเขา เมื่อมองมาที่ตัวเลือกอื่นๆ โทมัสทูเคิลประสบความสำเร็จในฟุตบอลระดับสูงครับคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก คุมทีมระดับท็อปมากมาย ได้ร่วมงานกับนักเตะชื่อดังครับ แต่อย่างไรก็ตามการที่อยู่สโมสรอย่างบาเยิร์นมิวนิกแล้วมีรอยร้าวเล็กๆเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่หลายคนเป็นห่วงถ้าเขามาที่สโมสรใหม่ ทูเคิลคือคนที่สโมสรควรพิจารณา เขาสามารถนำวิสัยทัศน์ต่างๆ เข้ามาช่วยทีมได้ รวมถึงความรู้ความสามารถ รวมทั้งการจัดการระดับสโมสรครับ นอกจากนี้ยังสามารถที่จะจัดการกับสื่อได้ด้วย ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการประสบความสำเร็จ มาดูอัปเดตเรื่องราวภายในทีมกันบ้างครับลิซานโดร มาร์ติเนซกับมาคัส แรชฟอร์ดเนี่ยกลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนๆที่แคริงตันแบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับ จากรูปที่ปรากฏออกมาเมื่อคืน เอริก เทนฮากยังคงดันดาวรุ่งนักเตะตัวสำรองหลายคนขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่เพื่อ standby ไว้ในโอกาสที่ถ้าขาดตัวหลักไปอีกครับ ดูแล้วบรรยากาศมีทั้งรอยยิ้มและก็ความจริงจังในการซ้อมนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่หลายคนรอลุ้นอยู่ว่าห้องแต่งตัวจะเป็นอย่างไรกับนักข่าวที่บอกออกมาเมื่อวานนี้จากคริสวิลเลอร์ว่าห้องแต่งตัวดูไม่ค่อยดีนักหลังเกมที่แพ้คริสตัลพาเลซ ยูไนเต็ดเหลือเวลาในการเตรียมตัวที่จะเจอกับอาร์เซนอลทีมลุ้นแชมป์อีกแค่ 2-3 วันครับก่อนที่จะลงเตะในวันอาทิตย์ 4 ทุ่มครึ่ง ภาพเมื่อวานนี้ยังไม่เห็นรูปของบรูโน่ แฟร์นันเดสนักเตะคนสำคัญนะครับที่บาดเจ็บไปในเกมล่าสุดที่บุกเยือนคริสตัลพาเลซที่เซลเฮิร์สพาร์คก็ต้องรอดูว่าจะกลับมาลงเล่นได้หรือเปล่า ซึ่งต้องรอบทสัมภาษณ์ของเทนฮากในช่วงก่อนเกมวันศุกร์อีกที น่าจะมีอัปเดตเรื่องนี้ครับ ข้อมูลจากเดอะซันครับที่แม่นยำมากๆในเรื่องวงในต่างๆ ถ้าไม่นับข่าวซื้อขายที่ชอบเต้าขึ้นมานะครับ บอกว่าเทนฮากเนี่ยเรียกนักเตะแมนยูไนเต็ดเข้ามาฝึกซ้อมในช่วงเช้าที่แคริงตันตั้งแต่ 7 โมงเช้าเลยครับในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ตรงกับเวลาที่ไทยก็ประมาณช่วงบ่ายโมง เดอะซันเนี่ยนำภาพประกอบก็คือคาเซมิโร่กับอันโตนีที่เดินทางมาถึงตั้งแต่เช้ามารายงานตัวเพื่อฝึกซ้อมนะครับแฟนบอลส่วนใหญ่อยากให้แก้ปัญหาเรื่องรูปแบบการเล่นที่ชัดเจนครับว่าจะเล่นแบบไหนถ้าจะเล่นเน้นเกมรับรอโต้กลับก็ชัดเจนไปเลยว่ารอโต้นะครับแพ็กเกมรับให้แน่นไม่เสียประตูง่าย แต่ถ้าจะ เน้น บอล direct หรือการโจมตีด้านข้างต้องทำให้เห็นเหมือนกันครับเพราะว่าเกมที่ผ่านมาในเกมเจอพาเลซเนี่ยเป็นเกมที่รูปแบบไม่ชัดเจนเอาซะเลยครับทั้งการบุกแล้วก็การเล่นเกมรับ ซึ่งแฟนๆเนี่ยบ่นเป็นอย่างมาก แต่เมื่อมองย้อนกลับไปในช่วง 10 เกมหลังนะครับหลังจากที่แมนยูเต็ดแพ้แมนซิตี้มา 3-1 ที่เอติฮัดสเตเดียมเนี่ยยูเต็ดแพ้แค่ 2 เกมครับก็คือแพ้เชลซี 4-3 แล้วก็แพ้พาเลซ 4-0 ซึ่งค่อนข้างหนักครับแพ้ในสกอร์ที่โดนไป 4 ลูก แต่พวกเขาหนักเสมอเยอะมากครับทั้งเสมอเบอร์ลี่ เสมอบอร์นมัธเสมอลิเวอร์พูลนะครับเสมอเบรนท์ฟอร์ดทำให้กระแสกดดันที่ส่งไปถึงเอริกเทนฮากและก็บอร์ดบริหารเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้น หลังจากเข้าสู่ช่วงเดือนเมษายนต่อพฤษภาคม การแก้ไขปัญหาที่หยั่งลึกของสโมสรต้องดำเนินต่อไปครับอดัมคราตันนักข่าวจากเดลติกบอกว่า อีเมลที่ทีมงานของ Ineos แล้วก็เซอร์จิมเนี่ยส่งไปถึงเจ้าที่ในสโมสรเนี่ยสื่อสารชัดเจนว่า ทุกคนต้อง ทำงานเพื่อทีมหรือเพื่อองค์กรเป็นหลักครับ ตอนนี้ Ineos กำลังใช้เวลาในการตรวจสอบทุกแง่มุมกับการดำเนินการในสโมสรของเรา ดูว่าแต่ละส่วนทำงานกันอย่างไร เพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องสภาพแวดล้อมให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการทำงานร่วมกัน เพื่อบรรลุเป้าหมายของความสำเร็จในด้านฟุตบอลนะครับ ส่วนสำคัญอีกหนึ่งอย่างที่เซอร์จิมแล้วก็ Ineos ได้แจ้งไปที่เจ้าที่ของสโมสรคือให้ทุกคนกลับมาทำงานที่ออฟฟิศร่วมกันครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปก็ชัดเจนแล้วว่าการ work from home จะ ไม่มีแล้วนะครับ กลับมาทำงานร่วมกัน แล้วก็ประสานงานกันให้ลงตัวที่สุด เพื่อพาสโมสรเดินไปข้างหน้า มาต่อกันที่ข่าวซื้อขายแบบจัดเต็มครับแมนยูเต็ดเนี่ยตั้งเป้าที่จะ ขายเจดอนซานโชแล้วก็เมสันกรีนวูดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแม้ว่าแฟนบอลบางส่วนอยากให้หาโอกาสเดินกลับมาสู่ทีมให้ได้ แต่ว่าดูแล้วแนวโน้มที่จะต้องถูกปล่อยออกไปมีมากกว่าครับ รายงานจากทโลมาเชล นักข่าวแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวบอกว่าแมนยูเต็ดอาจจะได้เงินเข้ามาใน 2 เดือนนี้ร่วม 70-80 ล้านปอนด์เลยนะครับ ถ้าขายทั้ง 2 คนออกได้ก็คนหนึ่งอาจจะ 30-40 ครับ แล้วก็รวมกันเป็น 70-80 อาจจะช่วยเรื่องกฎการเงินที่จะหาซื้อนักเตะใหม่เข้ามาเพิ่มเติมได้ แล้วก็หวังว่าจะเป็นการขายแบบถาวรไม่ต้องปล่อยยืมตัวเพื่อจะได้เม็ดเงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ ถ้าทำได้แค่ปล่อยยืมยูไนเต็ดก็จะได้แค่ประหยัดค่าเหนื่อยครับ ซึ่งไม่คุ้มเอาซะเลย สู้เอาเงินไปซื้อดีลใหม่ดีกว่า เพราะว่าซานโชเนี่ยก็มีปัญหากับเทนฮากครับ ส่วนกรีนวูดก็อยากย้ายสโมสร ไม่ต้องการกลับมาที่อังกฤษแล้วตามข่าวล่าสุด แกรมไบลี่นักข่าวอังกฤษอีกคนบอกว่าบาร์เซโลนาเนี่ยหวังจะดึงกรีนวูดเข้ามาสู่ทีมนะครับเพื่อเข้ามาแทนที่วิกเตอร์โรเก้แล้วก็รู้สึกชื่นชอบกรีนวูดเป็นอย่างมากกับผลงานที่ทำให้กับเกตาเฟ่รวมถึงในอดีตกับแมนยูไนเต็ดครับปีศาจแดงต้องการเจรจาด้วยการขายขาดเท่านั้นครับไม่ต้องการปล่อยยืมตัวอย่างที่เรียนไป ซึ่งการเจรจาน่าจะเริ่มขึ้นในช่วงซัมเมอร์ครับแล้วก็ต้องรอดูว่าจะมีทีมไหนเข้ามาเสนอราคาแข่งกับบาร์เซโลนาหรือเปล่า อาจจะเป็นแอตเลติโกมาดริดอีกทีมหนึ่งที่สนใจกรีนวูดอยู่ด้วยเช่นกัน ทางฝั่งจาดอนซานโชเนี่ยทาโรมาชาบอกว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็อยากจะนำตัวซานโชกลับมาที่สโมสรเป็นการถาวรครับ เพราะว่านักเตะเนี่ยพร้อมจะเซ็นสัญญากับสโมสรอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็การเปิดการเจรจาจะเริ่มต้นขึ้นในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลซานโชเพิ่งจะทำผลงานได้ดีต่อเนื่องครับในช่วงท้ายฤดูกาลที่ผ่านมาพาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เข้าไปชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเรอัลมาดริดครับ ต้องมารอดูว่าทีมใดทำได้ดีกว่ากันระหว่างเสือใต้กับราชาชุดขาว เกมนัดชิงจะเกิดขึ้นวันที่ 1 มิถุนายนครับที่สนามเวมบลีย์ประเทศอังกฤษ มาดูเรื่องของกองกลางกันบ้างครับคอบบี้ไมนูได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2023-2024 ครับ ต้องแย่งชิงรางวัลกับฟิลโฟเดน ลิงบราวฮาแลนด์อเล็กซานเดอร์ อิซักครับ โคลพาลเมอร์ บุคุโยซากา วิลเลียมซาลิบา แล้วก็เดสตินี อูโดกี ส่วนพี่ใหญ่ในทีมอย่างคาเซมิโร่ที่สภาพร่างกายโรยลงไปเยอะมากๆครับ ข่าวบอกว่ายูไนเต็ดอาจจะไม่ได้ใช้งานเขาต่อในฤดูกาลหน้า และก็แยกทางกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยคาเซมิโร่มีสัญญาถึง 2026 รายงานจากคอร์ตออฟไซด์บอกว่าอัลนาเซอร์พร้อมจะเสนอค่าตัว 40 ล้านยูโรเพื่อดึงคาเซมิโร่ไปร่วมทีมครับ พอข่าวคาเซมิโร่แรงขึ้นว่าอาจจะมีโอกาสย้ายออกเนี่ยสื่อโปรตุเกสก็โหมข่าวตัวแทนที่จะมารับหน้าที่ต่อจากคาเซมิโร่ทันทีครับ ก็นั่นคือเจาเนเวส สื่อฝั่งโปรตุเกสอย่างเลคคอร์เนี่ยบอกว่าเจาเนเวสเป็นเป้าหมายกองกลางคนสำคัญของยูไนเต็ดที่จะดึงเข้ามาเสียบแทนคาเซมิโร่ที่อาจจะอำลาทีมในซัมเมอร์นี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไป แต่ว่าน่าจะมีข้อเสนอเร็วๆนี้ไปถึงเบนฟิก้าครับทีมต้นสังกัดของนักเตะ มาดูเรื่องกองหลังกันบ้างครับบ๊อบดอสันจาก ESPN บอกว่ายูไนเต็ดพร้อมจะรับฟังข้อเสนอที่หลายทีมจะยื่นเข้ามาเพื่อดึงตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็วิกตอร์เลียเลิฟไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับ แต่ก็มีหมายเหตุให้แฟนๆได้ลุ้นอยู่ก็คืออาจจะมีคนหนึ่งได้อยู่ต่อกับทีม เพราะว่ายูไนเต็ดอาจจะต้องปล่อยแค่คนเดียวใน 2 คนนี้ครับ แล้วก็เลือกเก็บไว้คนหนึ่งเพื่อมีขุมกำลังที่หมุนเวียนได้ ถ้ามีคนออกไปก็ต้องมีเซนเตอร์ใหม่เข้ามาครับ แล้วก็ข่าวมาเชื่อมโยงกับคนที่ผมชื่นชอบอีกคนนึงครับที่ราคาค่อนข้างแพง แล้วแฟนผีหลายคนก็เคยเห็นฟอร์มเขามาแล้วครับเรคคอร์ดสื่อโปรตุเกสบอกว่าอันโตนิโอซิลวาเนี่ยมีโอกาสจะได้ย้ายออกจากทีมครับ เพราะว่าเบนฟิก้าเปิดรับฟังข้อเสนอ และพร้อมเปิดโอกาสที่จะปล่อยนักเตะออกจากทีม โดยค่าตัวน่าสูงพอสมควรเพราะว่านักเตะยังมีสัญญาถึง 2027 ความตั้งใจของเบนฟิก้าคืออยากเก็บจอเนเวสไว้อีกสักหนึ่งฤดูกาลครับ แล้วก็พร้อมเปิดรับฟังข้อเสนอของอันโตนิโอซิลวามากขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ ซิลวานี่อยู่กับเบนฟิก้ามาตั้งแต่อายุ 13 ปีครับ เป็นกำลังหลักในแนวรับมาตลอดในช่วง 2-3 ปีหลัง และก็หลายทีมใหญ่สนใจ บวกกับว่าเบนฟิก้าเป็นทีมที่พร้อมจะปล่อยนักเตะออกอยู่เสมอถ้าได้ราคาที่ดี พวกเขาทำให้เห็นมาแล้วหลายๆดีลครับ เอนโซ แฟร์นันเดส ดาร์วิน นูเยส เป็นต้น อันโตนิโอซิลวาเป็นเซนเตอร์รูปร่างสูงใหญ่แข็งแกร่ง แล้วก็มีสถิติการพาบอลขึ้นหน้าที่ดีครับ เหมาะกับฟุตบอลสมัยใหม่ในปัจจุบัน แต่ในมุมผมนั้นถ้าต้องเลือกระหว่างเซนเตอร์อันโตนิโอซิลวาหรือว่าจูเอาเนเวสเนี่ยแมนยูไนเต็ดคงต้องเลือกดีลใดดีลหนึ่งครับ เพราะว่าไม่สามารถจะซื้อระดับ 2 ดีลได้เฉียด100 ล้านทั้ง 2 ดีลครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเลือกดีลหนึ่งและอีกดีลหนึ่งไปเลือกนักเตะที่ราคาถูกลงมากกว่า ก็อยู่ที่ยูไนเต็ดจะเลือกไปที่กองหลังหรือกองกลางนะครับ ทุกท่านชอบจูเอาเนเวสกับอันโตนิโอซิลวาหรือไม่ก็พิมพ์มาแลกเปลี่ยนกันได้ ถ้าชื่นชอบเนื้อหาที่นำมาฝากกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจครับ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ